แม่ขอโทษจริงๆนะบีมที่ต้องพึ่งเงินของหนูอีกแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ ตอนนี้บีมไม่ได้เดือดร้อนอะไร ช่วงนี้ส่วนทุเรียนของคุณพ่อบีมก็ได้กำไรเป็นเทน้ำเทท่าค่ะ
อืมน่ารักจริงๆลูกสะใภ้แม่
เห็นไหมนะครับคุณแม่ ผมบอกแล้วว่าผมเลือกคนไม่ผิด บีมช่างเป็นผู้หญิงที่จิตใจดี ผมหาผู้หญิงดีๆแบบนี้ไม่ได้แล้วครับ
ปีเตอร์ ไม่ต้องชมขนาดนั้นหรอกค่ะ บีมเขินหมดแล้วเนี่ย
เออหนูบีมอีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปีแล้วแม่รอรับของขวัญปีใหม่จากลูกสะใภ้คนเก่งของแม่อยู่นะ
อย่าลืมผมผมด้วยนะบีม
ได้ค่ะ บีมไม่ลืมหรอกค่ะ
โอ้โหยสวรรค์มาโปรดจริงๆเลยลูกมามามาให้แม่กอดให้ชื่นใจหน่อย
เรียบร้อยครับคุณหยก นี่กุญแจกับคีย์การ์ดครับ นี่ครับ
ขอบใจจ้ะ เป็นไงคะปีเตอร์ ชอบไหม โรงแรมนี้หยกตั้งใจเลือกเกรดระดับห้าดาวเลยนะคะ ไงคะคุณแม่
พวกเราชอบมากเลยหนูหยกชีวิตแม่ทั้งชีวิตแม่ยังไม่เคยมาเหยียบโรงแรมหรูหราแบบนี้เลยหนูมีเงินเหลือเฟือขนาดนั้นเลยเหรอลูก
หนูก็รวยพอตัวค่ะ สมัยเรียนเพื่อนๆยังเคยแซวเลยว่าหนูผลิตเงินใช้เองได้
แบบนี้ก็ดีเลยสิครับคุณแม่ ขอบคุณมากนะโยก ผมรักคุณที่สุดเลย
ค่ะปีเตอร์หยกก็รักคุณ ช่วงเทศกาลนี้คุณแม่อยู่โรงแรมให้สบายใจเลยนะคะหยกกับปีเตอร์ก็จะสวีทหวานกันเหมือนกัน
จ้าลูก
ปีเตอร์คะ แฟนเก่าคุณเคยทำแบบนี้ให้ไหมคะเนี่ย
ไม่เคยหรอกครับ ลายนั้นน่ะเป็นแค่ลูกชาวสวนกระจอกกระจอก สู้หยกไม่ได้หรอกครับ
จ้าแม่ บีมถึงแล้ว เดี๋ยวบีมโทรกลับนะ จ้าจ้า รักแม่นะ คุณนุ๊กคะ
อ้าว คุณบีมมาแล้วเหรอครับ งั้นรอสักครู่นะครับ เชิญลูกค้าตามสบายได้เลยนะครับ
อ้าว คุณแม่ มาทำอะไรที่นี่คะ ไม่เห็นบอกเลยว่าจะมาเที่ยวที่นี่ บีมจะได้มาส่งค่ะ
เออ
เธอจะมาส่งคุณแม่ในฐานะอะไร
ก็ในฐานะลูกสะใภ้ไงคะ
เพอเจอ น้ำหน้าอย่างเธอเนี่ยนะ
นี่คุณทำไมมาพูดจาแบบนี้ใส่ฉันล่ะคะคุณมีสิทธิ์อะไร
ก็สิทธิ์ ของเมียใหม่ปีเตอร์ไงล่ะ
เมียใหม่
บีม
ปีเตอร์ นี่มันเรื่องอะไรกัน คุณแม่ตอบดีสิคะ
ปีเตอร์ ไหนคุณบอกว่าคุณเลิกกับแฟนเก่ามาหลายปีแล้วไง
เลิก เลิกอะไรกันคะทะเบียนสมรสยังมีอยู่เลย
หยกคุณใจเย็นๆก่อนนะ บีมทะเบียนสมรสจดได้ก็หย่าได้
ใช่ใช่แค่กระดาษใบเดียวหนูโยกอย่ากลัวปีเตอร์เขาเลยนะลูก
หยกจะไม่โกรธค่ะขอแค่คุณเลือกมาว่าคุณจะเลือกใคร
ยังไงปีเตอร์เขาต้องเลือกภรรยาตัวเองอยู่แล้ว
ผมเลือกหยกครับ หยกทั้งรวยกว่าสวยกว่าและก็แต่งตัวเก่งกว่า เข้าใจฉันนะบีมฉันอยากให้แม่ฉันอยู่สบาย
จริง ฉันอยู่กับลูกสะใภ้ที่หาเช้ากินค่ำอย่างเธอไม่ไหวแล้วบีมออกไปจากชีวิตลูกชายฉันเถอะนะ
คุณแม่ ตลอดเวลาที่ผ่านมาที่บีมให้คุณแม่ให้ปีเตอร์ มันยังไม่พอหรอคะเห็นแก่ตัวเกินไปหรือเปล่าจะผลักไสไล่ส่งกันแบบนี้หรอคะ
ยายบีมเธออย่ามาลำเลิกบุญคุณนะที่ผ่านมาฉันก็แค่พูดขอไม่ได้ไปข่มขู่เธอสักหน่อย
จริงบีมเธอให้พวกฉันเพราะความเสน่หาล้วนๆพวกฉันไม่ผิดแม้แต่นิดเดียว
นี่เธอ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเธอเป็นลูกเต้าเหล่าใครตอนนี้ปีเตอร์เขาก็เลือกฉันเธอขี่ม้าสามสองไปฟ้องพ่อฟ้องแม่เธอได้นะ
ไปสิบีม แล้วเราเข้าไปเซ็นใบหย่ากันทีหลัง
อ้าวหูหนวกหรือไงจะไปดีๆหรือจะให้ฉันจับโยนออกไป
บีมจะจำให้ขึ้นใจเลยค่ะ ว่าใครทำอะไรกับบีมบ้าง ส่วนเธอ หน้าตาก็ดีไม่น่ามีนิสัยไร้ยางอายแบบนี้ แย่งสามีคนอื่นน่าละอายใจที่สุด
ฉันไม่ได้แย่งผู้ชายเขามาเอง เพื่อความสบายใจฉันขอซื้อสามีเธอก็แล้วกันนะ พอดีคนมันรวยอ่ะ
เก็บเงินไว้ใช้นะบีม
หยิบขึ้นมาเร็วยายบีมเธอทำสวนทั้งชาติจะได้เงินเยอะขนาดนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ยก นี่เธอทำตัวแบบนี้อีกแล้วเหรอ ขโมยเงินฉันมาอวดรวย โดยไม่ขออนุญาตแบบนี้อีกแล้ว
หยกขอโทษค่ะ
เออหยกเสียคนนั้นเป็นใครอ่ะ
นั่นน่ะสิหนู เป็นพ่อหนูเหรอ
ฉันไม่ใช่พ่อ แต่ฉันเป็นผัว
ผัว
ทำไมทำแบบนี้หยก
แกมาหลอกฉันได้ยังไง ต่ำตมที่สุด
แหม แกสองแม่ลูกก็ไม่ได้ต่างอะไรจากฉันหรอก เราไปกันเถอะค่ะเสียหยกขอโทษนะคะ
ไป เดี๋ยวค่อยเคลียร์กันทีหลัง
โอ้ยหายโกรธหยกเถอะค่ะ
นี่แหละหน้าที่เขาเรียกว่าเวรกรรมติดจรวด แบบนี้พวกคุณก็ไม่มีที่เกาะแล้วนะสิคะ <laughs> หัวเราะที่หลังนี่มันดังกว่าจริงๆ
อย่ามาหัวเราะเยาะลูกฉันนะ ลูกฉันหาใหม่ได้ดีกว่าเธอเยอะแยะบีม
คุณบีมครับ เช็คจากคุณพ่อคุณได้แล้วนะครับ ยี่สิบล้าน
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 คุณครับ พ่อมันเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะ
แค่นี้ยังน้อยนะครับ พวกคุณไม่รู้หรอว่าคุณพ่อคุณบีม นอกจากท่านจะเป็นเจ้าของสวนทุเรียนแล้ว ท่านยังเป็นเจ้าของโรงแรมเครือ แอล เค ที Group ทั้งหมดอีกนะครับ
อึ้ง อึ้งเลยละสิ อึ้งเลย <laughs> ขอบคุณนะคะคุณนุ๊กฉันขอตัวก่อนค่ะ อย่าลืมไปเซ็นใบหย่าด้วยนะ
ปีเตอร์แม่ฉันเป็นลม
คุณแม่ครับ คุณแม่ใจเย็นก่อนนะครับ คุณแม่อย่าเพิ่งเป็นลมนะครับ คุณแม่ คุณแม่ใจเย็นก่อนนะครับ คุณแม่อย่าเพิ่งเป็นลมนะครับ คุณแม่
สวัสดีค่ะแม่จุ๋มนะคะ หรืออีกฉายาหนึ่งว่า คุณจุ๋มจิตรชื่นฤทัย <laughs> ตอนนี้อายุเหรอคะสิบหกอุ้ยหกสิบค่ะ เป็นคนจังหวัดประจวบ แล้วก็ได้มาถ่ายละครที่นี่ แม่จุ๋มก็ฝากผลงานด้วยนะคะ มีช่อง Lovely Family ช่อง ซี วี เอ็ม ช่อง Lovely Kids วีคิดสมาย ผลงานที่ได้ถ่ายมาประจำก็ส่วนมากก็จะได้บทร้าย ร้ายมากๆ แล้วก็มีเศร้านิดหน่อยนะคะ ตลกปนมานิดๆ <laughs> ยังไงก็ฝากผลงานของแม่จุ๋มไว้ด้วยนะคะ ช่วยเชียร์กันด้วยค่ะ ช่วยติดตามแม่จุ๋มด้วยนะคะ <laughs> บ๊ายบาย